คุณผู้ชมใครพูดภาษาลูได้บ้าง
ใครพูดภาษาลูได้บ้าง
เอาสิ
สอนหน่อยสิ
ถ้าจะไม่ผิดแบบคำว่าสวยอย่างเงี้ยเขาจะพูดคำว่าหลวยสุย
หลวยสุย
หลวยสุยหลวยสุยลากมูกอย่างเงี้ยแปลว่าสวยมาก
เนี่ยผู้กองสมาร์ทลอยนุยลากมูกลุนคุณลานุคืออะไรฮะ
ครับผม
เนี่ยคุณสบายดีมาเต็มเลยเนี่ย
ลามปูมคือใคร
พี่ลอนจูนพี่ลามปูม
พี่ปาล์มไงฮะ
อ๋อลามปูมคือผมเหรอ
ใช่
ผมคือลามปูมเหรอ
ลามปูมครับ
แล้วจอนคืออะไรอ่ะลอนจูนเหรอ
คือต้องลงท้ายด้วยสระอูใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อาจจะต้องเป็นตัวสะกดเดียวกัน get ใช่ไหม
อันนี้ของคุณเอฟคืออธิบายถ้าอันนี้ผม get เลยนะ มันคือคำว่าลูบวกปาล์มแล้วเอามาผวน
อ๋อ
ใช่ป่ะอันนี้คืออ๋อถ้าอย่างเงี้ยเข้าใจ
ก็คือผวนใช่ไหม
อ๋อถ้าอย่างเงี้ยเข้าใจเอาลูมาใส่หน้าชื่อจริงๆ
แล้วก็ผวน
แล้วก็ผวนมันซะแล้วก็ใส่ตัวสะกด
ตัวสะกดไปด้วย
ถ้าเป็นจอนก็เป็นลูบวกจอนก็เป็นลอนจูน ถ้าเป็นกรก็เป็นลูบวกกรก็เป็นลอนกูล
อ่า
อ๋อ
ผมสนใจที่คุณเบียร์บอก
คือ
ขอคำว่าเชิญชวนทุกท่านมาสมัครเมมกันเยอะๆนะครับเป็นภาษาลูหน่อยครับ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับชีวิตผมเลยอ่ะ
เออ
นายกเขามีชื่อเล่นอะไรพี่ ผมนึกไม่ออกพี่ติดอยู่
นายกเขามีชื่อเล่นอะไรเหรอ
ลูนิดดิลูนิด
ลิด
นิด
ลิดลิดนูดลิดนูด
ลิดนูด
ลิดนูดลิดนูด
ลิดนูด
ลินูด
ลิดนูด
ลินูด
ลิดนูดปะ
ลินูด
เออ
ช่วงชายแท้กับภาษาลู
ชายแท้กับภาษาลูใช่